เมื่อบ่ายวานนี้ ที่ภาควิชานิเทศศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้จัดสัมมนาในโครงการนำเสนอผลงานนิสิตฝึกงานชั้นปีที่ 4 ภาควิชานิเทศศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ขึ้น ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารมนุษยศาสตร์ 3 โดยในช่วงเช้าเป็นการนำเสนอผลงานการฝึกงานของนิสิต โดยแบ่งเป็นสาขาวิทยุโทรทัศน์ สาขาข่าวและสื่อสิ่งพิมพ์ สาขาการประชาสัมพันธ์ และสาขาการโฆษณา
ไอเรื่อง graphic house อ่ะก็อยู่ใน post production เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมี
นะคะไปคุยงานกับลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้อะไรอยากให้เราทำอะไรอยากใช้สีประมาณไหนแล้วตอนนี้ AE ก็จะมาคุยกับ
โดยในช่วงบ่ายได้มีการเชิญคุณจิระ มะลิกุล ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังมากฝีมือ ที่เคยกำกับภาพยนตร์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง มาร่วมสัมมนาในหัวข้อ ความคิด ความฝัน ความจริงบนโลกใบใหม่ จิระ มะลิกุล ได้แบ่งปันประสบการณ์การทำงานครั้งแรกของตนให้แก่นิสิตได้ฟัง และยังให้ข้อคิดในการทำงาน ว่าต้องอาศัยประสบการณ์ และการออกไปเผชิญโลกกว้าง การก้าวออกจากรั้วมหาวิทยาลัยนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ หากเรามีความมั่นใจและเชื่อในสิ่งที่จะทำ สักวันเราจะสามารถไปถึงความฝันนั้นได้เอง
ฮะ เราไม่เคยหิวที่สุดจริงๆหรอกเราไม่เคยหิวที่สุดจริงๆฮะแล้วยังไงก็ตามเรายืมเพื่อนเราสารพัดเราจะใช้ชีวิตต่อไปได้อะแต่ในระยะของมาราธอนนะฮะอาจารย์เราวิ่งไปเนี่ยเราจะค่อยๆรู้เลยว่าเราช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆมีคนวิ่งผ่านเราไปเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราเองแหละฮะว่าเราจะหยุดแล้วก็เดินขึ้นรถตุ๊กกลับบ้าน หรือว่าก็จะค่อยๆก้าวต่อไป